ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วเอาเอาเอาพอมาดึงหลังนี่แล้วปั๊บมันสองหลังนะครับ
ดึงแล้ว <laughs> อ๋อสองหลังเลย <laughs> เฮ้ย
โอ้ยหลังไหนกินวะ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่ามาอย่าตัวอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้องโอ้ยเขาคู่เขาคู่
อย่าดึงแฮงอย่าดึงค่อยๆดึงขึ้นมาก็จังไงเฮา
ถกถกถกไหมถกถกไหมโอ้โห
โอ้ โหนี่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 ดึงขึ้นมาแบบนี้นี่นี่
โอ้ยใส่กล้องใส่กล้อง
นี่อย่ามา
ดูดูหลังนี้ก็ดึงครับหลังนี้ก็ดึงครับนี่ครับนี่โอ้ยจ้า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 
เออนั่น ไอ้ปันนี้ปันนี้
หลังหลังนี้ก็ดึงเห็นไหมนี่นี่โอ้โหหลุดโอ้โหหลุดครับมากินข้าวนำกันเด้อครับผมกินข้าวปลาข้าวหน้าครับผมครับนี่ครับผลงานก็เห็นน้ำคลิปเด้อครับพี่น้องนี่ย่างปลาครับกินกับตำบักหุ่งแม่นบ่บ้าป้อมครับนี่ครับ
ไป มากินนำกันครับผม
ครับกินนำกันครับผมสวัสดีครับช่อง YouTube คนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตกเบ็ดคันไม้ไผ่ครับผมหาอยู่หากินอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้องหลังจากไปหว่านปุ๋ยขึ้นมาแล้วครับผมสิมีตัวให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับมื้อนี้ครับไปติดตามรับชมกันเลยครับผมไปครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับครับผมช่อง YouTube คนบ้านนอกครับหนึ่งศูนย์หนึ่งครับมื้อนี้พามาตกเบ็ดคันไม้ไผ่ครับอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับกินข้าวปลาครับพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาหลังจากเฮ็ดเวียกไร่นาแล้วก็มาหาเฮ็ดกับข้าวกินครับครับติดตามรับชมกันเด้อครับว่าสิมีโตบ่ครับมื้อนี้ครับผมอยู่นาครับผมครับบ่าวป้อมครับมาตกเบ็ดคันไม้ไผ่ครับนี่พี่น้องครับผมหาลุ้นกันครับว่าสิมีโตบ่เอาไปย่างครับกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้องไปครับผมครับมื้อนี้ได้เหยื่อไส้เดือนมาเด้อครับผมบ่าวป้อมเอาเหยื่อไส้เดือนไหมตัวใหญ่บ่เหยื่อไส้เดือนบ่าวป้อม
ง่ายเติบโอ้
ครับ
ตัวละคำเลย
นี่เหยื่อไส้เดือนครับพี่น้องนี่ถ้าลุ้นกันครับว่าสิมีโตบ่ครับ
ใส่เป็นตัวเลย
ครับ
เอาลงไปเลิกๆแค่หน่อยบ่
แม่นครับสีเลือกเนี่ย
เลิกๆแค่หน่อยเพราะว่าปุ่นปลามันจะอยู่เลิกๆ
ได้เบ็ดคันมาสองหลังครับมื้อนี้คันไม้ไผ่
ให้ธรรมชาติ
แม่น
ใจมันยาวไปบ่ฮะ
พอดีละ
พอดีเอา
ต่อเลยบ่ต่อแล้วต่อแล้วพี่น้อง
จับเวลาจับเวลา
เฮ้ยเฮ้ยดึงแล้วเอาเลยดึงเลยบ่
<laughs> อย่าฟ้าอย่าฟ้ามันกินจักหน่อยก่อนให้มันดึงแห้งๆก่อน
โอ้ยโอ้หลุดพี่น้องโอ้หลุด
โอ้โอ้ยนาน ว่าแล้วให้มันกินให้มันกินสิโดนๆจักหน่อยก่อน
โอ้ ย โอ้เสียดายเสียดาย
ให้มันดึงเอ็นก่อน
โอ้หลุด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 
เอาไหมเอาไหม
โอ้มันบ่จมไหมเมื่อกี้ไหม
ให้มันกินสิ
เตือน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 ครับ
เอามันดึงแฮงเอาไหมเอาไหมอันนี้ย้อนไปไหมวะนี่
เฮ้ยพอไหมพอมาเตือนป่ะ
เอาย้อนไปพุ่นอีกจักหน่อยสิไกลจักหน่อยนั่นแหละพอดี <coughs> กินเร็วตลอดน้องมาหัน
โอ้เสียดาย
<laughs>
มันรุดได้จังใดไม่โตซ้ำฟ้ามือบ่พี่น้อง
กำลังดึงแล้วกำลังกินแล้ว
ทางที่
ลังนี่แหละที่ที่ย้อนไปเมื่อกี้
อ๋อขั้นเมื่อกี้นะ
แม่นต่อมาไกลๆแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง
ดึงไปดึงไป
หลังใส่มือพี่น้องจมแล้วจมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงอย่าดึงแฮงนาน
ไอ้พี่น้อง อันนี้จ้าจ้าจ้า
<laughs> อย่าจับ
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้มัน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 โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ตัว ตัวพอดี
โอ้ไปยังนี่มาทิ่มไหม
ครับทิม
อืมครับ
พอดีครับ
โอ้จ้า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 
พอดีต้มแซ่บเลยสั่ง
เอาย่างย่าง
ย่างมา
ต้มกระแซ่บครับพี่น้อง
จะย่างจะต้มก็ได้
ครับ
แล้วแต่มัก
ฝากติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ไลค์คอมเมนต์นำเด้อครับเข้ามาเลยครับพี่น้องครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับผม
แต้มแรกแต้มแรก
บอกเลยว่าปลดยากปลดยาก
มันเขาเลิกนี่
อือออกแล้วแซ่ไปของคนสาบน
แช่น้ำกัน
ผู้ดึงแล้วป้อมไม่เห็นเมื่อกี้เขาคาดจะเว่ากันคาดจะปลดปลาครับดึงอีกแล้วครับ
นะ ปิดไปดึงเลยดิ
ยังยังยัง
ฮะดึงมา
ครับเอาย้อนขึ้นมาเบิ่ง
หลุดหลุด
น้องหันพันไม้พันไม้ปล่อยเลยปล่อยเลยพันไม้โอ้ย
ของใหม่วะ
พันไม้พันไม้พันเหอะพันเหอะถอดถอดไม้ไผ่ออกเออพดพด
ได้แล้ว
เออ ได้ปะ
หืมไป
เงี้ยเงี้ยยังอยู่อยู่คือเอาอยู่ย้อนลงไปพี่น้อง ครับ เอาออกเอาออกเอาไม้ไผ่ออก
เอา <laughs>
ต่ออีกแล้วพี่น้องต่ออีกแล้วครับหลังใส่เมื่อนี้ครับ ทารุ่นครับทารุ่นครับ ลักเลยลักเลยพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วพี่น้องพร้อมไปแล้วครับ โอ้หลุด หลุดครับหลุดครับ เสียดายเสียดายพี่น้อง ใส่เงี้ยไหมกัน ครับต่อเลยครับพี่น้อง ต่ออีกแล้วพี่น้องต่ออีกแล้วทารุ่นทารุ่นครับนี่ครับ คือประจมทุนคือประจมลากแล้ว
ดึงเลยดิ
เออคือประจมวะทุนวะ
เดี๋ยวมันกินไว้อีกจักหน่อยกัน มันดึงแห้ง
ต่อซื้อต่อซื้อ
ดึงแห้งใช่เลย
โอ้โหพี่น้อง
หึ
โอ้โหจ้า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 พี่น้องโอ้โห
โอ้ ว้าว
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ตัวงามเลยตัวนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้
สวยงามสวยงาม
นี่ครับนี่ครับ จ้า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  อุ้ยมันมันมันเอายังไงมาพร้อม
เอออันนี้ปลานิลตัวนี้
เออ เอายังมาครับ โอ้โหโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ฝ่ามือเลย
<laughs> นั่นปลาในเนาะอันนี้ปลานิล
อืม ปลานี้ครับ
เอาสองแต้มแล้ว
ครับอยู่ทงอยู่ทางสิครับวิธีสารบ้านนอกครับ หาอยู่หากินครับ
ให้กินแบบบ้านๆ
ครับผม
ก็อยากมาตกมาซิดจังซี่แล้ว น้ำบ้านเฮาเนาะ
มันก็ม่วนอีกแบบหนึ่งครับอยู่บ้านอยู่ทงอยู่ทาบ้านนอกเฮา ครับมันแล้วสองตัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวตอนน้องไปอีก
ไปติดตาม ตัวที่สามที่สี่ไป
นี่ตุ่นบ่ อีกบ่ครับ ตารุ่นนะครับพี่น้อง มาอีกแล้วลากอีกแล้วพี่น้องหลังไส้หลังไส้
เอา
เอาทารุ่นทารุ่นครับพี่น้อง
แต้มที่สามไป ดึงอีกหน่อยนึง
ถึงมาหากองนะครับเห็นไหมครับเลียนเลียนเลียนแล้วคุณเลียนแล้วครับ
อ๋ออ๋อค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่า
เอาเลยเปล่าวะ โอ้หลุด โอ้โห เนี่ยเอาเหยื่อไปกินเลยครับนี่ครับ เอาเหยื่อไปกินพี่น้อง
มันตอดมันตอดเงี้ยใช่ไหม
โอ้หลอยกินเหยื่อเสียเดือนผม โอ้เดี๋ยวลุ่นเดี๋ยวลุ่นตื่นเต้น
ลุ่นไปเรื่อยๆเอ้า
กดลงไปพี่น้อง ครับ ลุ้นกันต่อ
กินดีกินง่ายตลอดเนาะ
ครับผม น้อง
เงี้ยใส่เดือน
หาเบิ้งครับ ตัวต่อไปครับพี่น้อง
โอ้
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วครับ
อีกแล้วอีกแล้ว
ครับ ไปอย่างน้อมารอกินเหยื่อนี่ครับ หลังนี่
ปลานิ่นหรือปลาไหนวะ
หารุ่นครับ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงมันจะหลุดอีก
ปล่อยมันจมไปเลยเนาะนี่ครับพี่น้องมันลากไปเลยครับ
แม่ค่อยๆค่อยๆยกขึ้น เวลานั้นเราค่อยดึงขึ้น
โอ้ลากเข้าไปลากไปไกลครับคุณ
พุ่นเข้าไปในป่าเลย ป่าผักบุ้ง
เศร้าตอนเร็ว อู้ลากอยู่พี่น้องลากอยู่ เอ้ยโอ้หลุดโอ้ย
<laughs> ดึงแห้งโพดค่อยๆดึงแหม
ฮะ
ค่อยๆดึงขึ้นมาแหม
โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
โตโตมันคลาดไอ้ดึงแห้งโพด
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
มันหลุด
โอ้เสียดายเสียดาย
ดึงจังเนี่ยเฮาห้าวแหแหมค่อยๆห้าวห้าวห้าวขึ้นมาแหม
โอ้ครับ ถามพี่น้องโอ้ตื่นเต้น
คันดึงแบบนี้คือจังมีสิทธิ์หลุดทุกทุกครั้งทุกตัว
โอ้ครับ เดี๋ยวลองไหม จัดการต่อครับ ได้รุ่นครับได้รุ่นพี่น้อง
แป๊บแป๊บก็มาแล้วแล้ว
ดึงแห้งโพดครับ
อืม
เบาป้อมมาครับ ต้องดึงไหมครับพี่น้องโอ้ดึงอีกแล้วเอาลงไปดึงอีกเลย
หืม
อีดีเด้
นั่นนั่นปล่อยปล่อยมันกินอีกหน่อยนึงแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดึงขึ้นมา
ดึงอีกแล้วพี่น้อง สองร้อยสองร้อยป้อมป้อมทับทับ
สองอันแล้วจริง
ครับ เฮ้ย
ค่อยๆดึงขึ้นมาคือจังไอ้เฮา
ถกถกถกหน่อยถกหน่อยโอ้โห
โอ้โห โอ้ยนี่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 ดึงขึ้นมาแบบนี้นี่นี่
โอ้โหใส่กล้องใส่กล้อง
นี่อย่ามาเอา
ดูดู หลังนี้ก็ดึงครับหลังนี้ก็ดึงครับนี่ครับพี่น้องโอ้ยจ้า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 
นั่นแหละ อันนี้ปานี้ปานี้
หลังหลังนี้ก็ดึงเห็นไหมนี่
ไป
นี่โอ้โหหลุดโอ้โหหลุดโอ้ย
แต่ แต่ขนาดดึง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่ขนาดดึงซาๆก็ยังหลุดเนาะ
โอ้ ครับครับโอ้บ่าวป้อมได้สูตรบ่าวป้อมมา
เอา
ขนาดดึงค่อยก็ยังหลุดบ่าวป้อม
มาปลดกันนะ
เออ
ปลดกันนะเจ้า
มัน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  ครับรุ่นต่อรุ่นต่อพี่น้อง เดี๋ยวปลดปลาก่อน
แต้มที่ แต้มที่สามแล้ว
ครับผมปลดปลาก่อนพี่น้อง ครับหย่อนลงไปอีกครับพี่น้อง หารุ่นครับ พอได้ย่างกินครับ ข้าวเหนียวบ่ครับกับจงกับเจียวบ่ครับอยู่ทงอยู่ทาคือเขา แม่นบ่เบาปั๊ม
แม่นครับผม มื้อใดอยากกินกับตำบักหุ่งก็ มาตกมาซิดเอา
แม่นครับหาเลาะหากินแบบวิถีอีสานบ้านนอกครับต่อยอีกแล้วพี่น้อง
มื้อใดอยากปลาก็มาตกปลา
ต่อยอีกแล้วครับต่อยอีกแล้ว
หือ ค่อยๆค่อยๆ
โอ้โหขนาดดึงค่อยนี่ทกทกค่อยโพด
โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ บ่มันคงก็กินไงเขาก็ตอด
ทกโอ้ทกค่อยโพดมันบ่เกาะ
ต้องปล่อยมันกินอีไปอีกจักหน่อย
มันต้องกระตุกตุกตุกจักหน่อยเด้มันต้องกระตุกจักหน่อยเด้
แม่น แม่นอันนี้เขาก็ ตอดเหยื่อ
ตุนตัวครับพี่น้อง
ตัวใหญ่เติบเลยเนาะหั่นดึงแรง
แม่น ครับ <coughs> บ่ผิดหวังครับมากับบ่าวป้อมครับมื้อนี้
ส่ำสิอยากสิกิน
สำหาอยู่หากินพอได้กินคาบหนึ่งครับ
เล็กๆน้อยๆ
ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วเอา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 มาดึงหลังนี่แล้วปั๊บมันของหลังนะครับ
ดึงแล้ว อ๋อสองหลังเลย
เฮ้ยหลังไหนกินวะ
เฮ้ยอย่ามา
เฮ้ยโดดเฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาอย่า
โอ้โห
ตัวอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮง
โอ้โห พี่น้องโอ้ยเขาคู่เขาคู่
อย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮง
เขาคู่เขาคู่พี่น้องอยู่สกองนี่อยู่สกองนี่
เออเดี๋ยว นะ
โอ้โหเขาคู่พี่น้อง
เออมาโอ
โอ้
้
ยนี่ครับนี่ครับ
ตัวงามเขาวะ
โอ้โหจ้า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 พี่น้อง
มาพร้อมกันเลย
โอ้เดือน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 
<laughs>
โอ้โห
อ๋อ
สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ครับ มันมันเนาะมันมันเนาะพี่น้องปลดปลาก่อนครับ
พร้อมกันเลยวะ พร้อมกันเลยวะ
ปลาเขาคู่เขาคู่ ครับ โอ้จ้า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  ครับ โอ้ มัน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 พี่น้องมันมัน
โอ้ตัวงามเขาวะ
ครับ พอได้ปนครับพี่น้อง
อืม
เอาลงไปก่อนหลังนึงครับพี่น้อง หันหลังให้กล้องครับ พูดกันคือกินแล้วเถอะ
กดได้บ่ล่ะ
ครับ ดึงอีกแล้วเอา ดึงอีกแล้วหลังนี่น้องดึงอีกแล้วหันหลังให้ดึงอีกแล้วครับ
<laughs>
ทิ้งหลังนึงเลยดึงอีกแล้ว นี่
อย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮงค่อยๆค่อยๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่พี่น้อง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ค่อยๆมาแบบนั้นแหละ
จ้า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 พี่น้อง นี่ครับ
มา
นี่ครับนี่ครับ ครับดึงใส่กล้องดึงใส่กล้องโอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
ยมัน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 พี่น้อง ครับ ครับสุดยอดสุดยอดครับ
อา ตัวงามเขาว่ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เอา
ครับ โอ้ ครับพอได้ปิ้งนะครับสุดยอดแล้วครับมื้อนี้ครับผม
อืม
ครับ
นะ
สุดยอดเลยครับพอได้ปิ้งนะครับพี่น้อง
กดมา
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผม
จะได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ
ครับสุดยอดสุดยอดครับ มันมันแล้วมันมันแล้วครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีกันครับหิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวจังพอกันไหมเนาะ
<laughs>
บ่าวป้อมเนาะ
ครับผม
ครับครับ
ติดตามชมตอนต่อไปครับผม
เดี๋ยวเบิ่งปลาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งปลา ปลาครับ นี่เอาปลาป้อม
ฮะ
ครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับ ครับ เดี๋ยวพอกันไหม อี พี หน้าครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอีกเลยครับ
ปลานิลปลาไหนครับผม
เบ็ดคันไม้ไผ่ครับผม ครับฝากพี่น้องนะครับ บ่าวป้อมครับ
เอาปอมมันมันขาง
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผมครับผมแล้วพอกันไหมเด้อครับผมครับผม
<laughs>
สุดยอดสุดยอดครับ
บายครับผม
ไป ครับผม ครับผมก็มาย่างปลาเลยครับ ย่างปลากินข้าวหน้าครับ นี่ครับผลงานกับน้ำคลิปด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับย่างปลาครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไลค์คอมเมนต์นะครับผมครับนี่ครับตำบักหุ่งครับ อืมสุดยอดครับ
มาเป็นไงครับแล้วครับผมกินข้าวปลากันครับผม
ครับสุดยอด ครับแล้วพอกันไหมเนาะครับผมมาป้อมครับผมครับ
กินข้าวปลาย่างปลาห่อนๆครับผม
สุดยอดสุดยอดครับ ครับฝากติดตามน้ำเด้อครับพี่น้องครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ